รีวิวรถนะครับ
มือยางไม่มีหรอ
ครับผม <laughs>
ทาเรื่อง คือหักคะแนนที่ทา ยึดเปิดไหมกึกกึกกึก เออ
เด็ดไม่หมดเลยเด็ดไม่หมดเลย ได้อะไรดูดิ
น้ำมันดีเซล บีเจ็ดสีเหลืองทอด
ครับ เดี๋ยวนะ ได้สักครึ่งลิตรไหม น้ำมัน ได้ไหม
ไม่ได้
แค่นั้นเลย
ไม่ได้
เดี๋ยวโดนกางเกง เกงดำด้วย ได้บน
กางเกงเปื้อนแล้วอ่อน
ช่องที่สองน้ำมันดีเซล บี เจ็ดจำนวนหนึ่งพันลิตร
เยี่ยม
ต่อไปยังหลุมลูกค้าช่องที่สี่ น้ำมันดีเซล บี เจ็ดจำนวนหนึ่งพันลิตร
ถูกต้องครับเยี่ยมครับ
เช็ครั่วเช็คซึม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่รถไม่รั่วไม่ซึม
มันต้องเปิดว่าวขาไกลก่อนแม่นบ่
เช็ครั่วเช็คซึมร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่รถไม่รั่วไม่ซึม ที่ลูกค้าไม่รั่วไม่ซึม ไม่ชิดก็ต้อง ขออนุญาตลงน้ำมันครับ เครื่องขาดตั้งแต่แรกผมติดลืมทดสอบได้เหรอ เปิดวาล์วขาไก่ช่องที่สอง
โอเคโอเคเอาตามนั้นนะ
ขออนุญาตลงน้ำมันห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เพื่อลดแรงดัน
ที่รถไม่รั่วไม่ซึม ขออนุญาตลงน้ำมันร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ไปอีกรอบนึงพี่
มันหมดแล้วไล่สายครับ
อ่านะครับอ่าไล่สายเลย ปิดฝาเลยปิดฝาหน่อยฝาหน้าช่อง เอาละเออพอดีเลยไป
ไม่ต้องปิดเอาเอาไป
ฝาก่อนปิดฝาก่อน ปิดฝาที่ชอบเลย ปิดฝาเลยปิดฝาทุกช่องเลย เออ
ถอดถอดน้ำถอดในหมู่น้ำ
เก็บเลยเก็บเลย
งานไปเริ่มต้น
ใส่ใส่
ขออนุญาตเช็คทั่วเช็คห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่รถไม่รั่วไม่ซึม
ไปเห็นเลย
ขออนุญาตเช็คร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ที่รถไม่รั่ว ขออนุญาตเปิดวาล์วขาไก่สองครับ วาล์วห้าสิบเพื่อลดแรงดัน ที่รถไม่รั่ว ร้อยเปอร์เซ็นต์เปิดร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อลงผลิตภัณฑ์ ที่รถไม่รั่ว ห้าเปอร์เซ็นต์
น้ำมันหมด
ให้สายเข้าขึ้นเหมือน
ปิดนคร
สอง
ปิดนคร ปิดนคร เดินเลยเดินเดินน้ำมันมา เพื่อนให้เลยเลย
เดี๋ยวจะให้วนตั้งตั้งลำก่อนนะครับ เวลาการเดินรถในในฟีดจริงๆนะครับก็คือจะต้องมาแล้วก็วนตามลูกศรนะครับอย่าอย่าย้อนขึ้นมานะอย่าสวนเลนขึ้นมานะครับมีบางคนก็สวนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเคสจริงๆเนี่ยนะครับเราจะถือว่าคุณฝ่าฝืนกฎจราจรในภายในฟีดนะครับเรามีป้ายบังคับความเร็วในบริษัทนะครับป้ายตั้งแต่ต้นทางเข้ามาแล้วก็บังคับความเร็ว นะครับทางหน่วยงานน่าจะสื่อสารไปแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราเราผ่านเขตชุมชนเราจะใช้ความเร็วไม่ได้หรือแม้แต่ในฟีดเราเราก็ใช้ไม่ได้ นะครับไม่ต้องกลัวใครว่าช้านะครับแต่ว่าถ้ามันมีอะไรขึ้นมาเนี่ย เราอยู่กับชุมชนนะครับถ้าเขาเกิดเหตุขึ้นมามันจะเป็นปาเลสไตน์อิสราเอล เดี๋ยวมีการ อ่ารถมาแล้วนะครับ เลื่อนไปอีกครับเลื่อนไปอีกเลื่อนไปอีกเลื่อนไปอีกเลื่อนมาเลื่อนมาไปอีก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  ไปอีกไปอีกไปอีก อีกอีกอีกอย่าไปอย่าไป อีกไปอีกครับ อ่าเบาๆนะครับเบาๆไปอีกนิดนึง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  เอาท่อน้ำมันมาตรงนี้เลยไปอีกไปอีกไปอีก โอเคพอ อ้าวรถมามอไซค์มายังไม่ได้ชนเลยใจเย็น อ่าชนปุ๊บเฮ้ยตั้งรถก่อนเฮ้ยตั้งรถก่อนตั้งรถก่อนตั้งรถก่อน ตั้งเอาขาตั้งขึ้น เออ คนนั้นร้อนลงมอไซค์น่ะเอาไว้ตั้งให้เขาหน่อย เจ้าของเข้ามายืนบอกเลย ใจเย็นนะลูกใจเย็น น้ำตาอย่าเพิ่งไหลลูกรักเขา อ่ะหลังจากเกิดเหตุแล้วทำไงครับคนขับมาทำด้วยอัตโนมัติเลยนะครับ คนตั้งกลวยใช่ไหม อ่าเรามาโทรหาโทรหาใคร โทรหา จี พี เอส อ่ารายงานมานะครับเดี๋ยวจะเป็นให้คนขับรายงานนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับอ้าวเชิญครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายอนุรักษ์องค์ยาง ขับรถเบอร์หนึ่งแปดแปด ทะเบียนรถหกห้า หกสี่สองห้า ประสบอุบัติเหตุ รถมอเตอร์ไซค์เฉี่ยวชนสองคัน เดียว
ตาลายแล้ว
อ่าสมมติว่าถ้านึกนึกไม่ออกนะครับสมมติว่าถ้านึกไม่ออกเมื่อโทรมารายงานเหตุแล้วด้วยความตื่นเต้นอย่าเพิ่งวางสายรอผมถามกลับนะบางทีข้อมูลอาจจะไม่ครบผมต้องถามกลับก่อนนะครับว่ามีเหตุน้ำมันรั่วไหลไหมเกิดเหตุตรงพิกัดไหนไหมครับอะไรอย่างเงี้ยครับอ่าลองให้ให้รายงานต่อครับ ผมถามกลับแล้วมีน้ำมันรั่วไหลไหม
อ่ามีน้ำมันรั่วไหล
อ่ามีผู้บาดเจ็บไหม
มีผู้บาดเจ็บสองรายครับ
พิกัดรถที่ชนอยู่ตรงไหนครับ ชนที่ไหน
ในฟีดในฟีดในฟีด
ชนที่ไหน
ที่ที่
คู่กรณีเป็นรถอะไรเอา
คู่กรณีเป็นรถมอเตอร์ไซค์บาดเจ็บสองรายครับ
โอเคนี่คือเราแจ้งชื่อคนขับแจ้งทะเบียนรถแจ้งพิกัดมีผู้บาดเจ็บมีเหตุน้ำมันรั่วไหลนะครับผมก็จะประสานไปหน่วยกู้ หน่วยระงับเหตุของบริษัทนะครับตอนนี้อีกหนึ่งคนเข้ามาเข้ามาโบกรถแล้วนะครับ คือต้องโบกจริงนะโบกจริงหมายความว่ารถที่เขาเติมน้ำมันแล้วให้โบกออกไปเลยนะไม่ต้องให้วนเข้ามานะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมรับทราบเหตุแล้วนะอ่าเราไปดูคนเจ็บนะครับเราไปดูคนเจ็บรอก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวจะประสานรถกู้เหตุนะครับให้รอดูที่เกิดเหตุ ตอนนี้ถ้ามีหน้าข่าวมาหรืออะไรมาไม่ต้องให้การกับใครทั้งสิ้น นะครับอย่างที่อาจารย์พิเชษบอกว่าต้องให้ผู้บริหารเป็นคนให้ข่าวกับสื่อมวลชนนะครับเราดูแค่ผู้บาดเจ็บดูแค่น้ำมันรั่วไหลในรถเรานะครับอันนี้คือยังไม่ได้เคลื่อนย้ายเพราะว่าเป็นบาดเจ็บนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับเล่นซะรัชดาลัยเลยเล่นใหญ่มากนะครับอ่าตอนนี้รถเกิดเหตุมาแล้วนะครับรถเกิดเหตุมาแล้ว รถเกิดเหตุก็จะมีหัวหน้าทีมฉุกเฉินนะครับหัวหน้าทีมฉุกเฉินมารถทีมฉุกเฉินเขาจะทำอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับอย่างแรกกั้นพื้นที่ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน นะครับกั้นข้างหลังกั้นข้างหลัง ไม่เป็นไรนะครับ กั้นไปดูผู้ได้รับบาดเจ็บครับ จริงๆจริงๆรถจะต้องมีเปลนะครับแต่นี่คือไม่มีเปลนะครับสมมติว่าเราช่วยแล้วเราหาออกมาข้างนอกนะครับ อ่าหามหามหาม ช่วยกันนะครับ สถานการณ์จริงนะครับรถพยาบาลเขาจะหาออกไปเลยนะครับเขาจะหาออกไป รถกู้มันจะมีชุดหนึ่งที่ที่ไปกั้นเพิ่มเติมนะครับเพื่อป้องกันเหตุซ้ำซ้อนทีนี้ชุดเก็บกู้ มาดูชุดเก็บขนาดเล็กเราสามารถที่จะใช้อุปกรณ์ที่มีในรถเราสบู่เนี่ยเราใช้ได้นะครับดินน้ำมันสำหรับอุดรอยรั่วคือแปะเข้าไปเลยนะครับแปะเข้าไปเลยถ้าไม่มี ใช้ไม้ได้แต่อย่าใช้เหล็กนะครับอย่าใช้เหล็กต่อเข้าไปนะเดี๋ยวมันเป็นประกายไฟเดี๋ยวอันตรายนะครับใช้ไม้ได้ไม้อุดได้นะครับกิ่งไม้ได้อุดได้ถ้าไม่มีอะไรจริงๆนะครับ ทีนี้น้ำมันที่ตกอยู่กับพื้นต้องเอากลับฟีดให้หมด เรามีแผ่นซับน้ำมันนะครับใช้แผ่นซับเราจะซับกลับและไม่ทิ้งในถังขยะชาวบ้าน เราจะมาทำลายในถังสีแดงบริษัทเราคือมาทิ้งที่นี่นะครับเดี๋ยวเทศบาลเอารวมอีกเหมือนเดิม สบายใจได้ นะครับเราต้องเก็บให้หมดนะครับเราต้องเก็บให้หมด ออกมาจากพื้นที่ของชาวบ้านนะครับและแน่นอนว่าถ้ามันไหลมากเราจะต้องไม่ให้มันไหลลงไปในแหล่งน้ำของชาวบ้านเพราะมันจะทำให้สิ่งแวดล้อมเขาเสียนะครับ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วทีนี้เราก็เก็บแผ่นคืนเอามาทำลายที่บริษัท นะครับ เก็บนะครับไม่ให้เหลือนะครับไม่ให้เหลือในพื้นที่ชาวบ้านอันนี้สมมุติว่าเก็บเสร็จแล้วนะครับไม่มีน้ำมันไม่มีน้ำมันเหลือค้าง ถ้าไม่มีแผ่นซับน้ำมัน สามารถใช้ทรายหรือดินกบแต่ต้องโกยกลับหมดนะครับต้องโกยกลับให้หมดเลยนะครับ อ่าทีนี้หมดแล้วนะ หมดแล้วนะครับทีนี้ไม่มีอะไรแล้วหัวหน้าทีมฉุกเฉินก็จะมารายงานสถานการณ์กับผู้บังคับบัญชา นะครับ
อ่ะนะครับในกรณีที่เกิดนะครับอุบัติเหตุ รถมอเตอร์ไซค์เฉี่ยวชนรถน้ำมันนะครับ เกิดน้ำมันรั่วไหลนะครับ เล็กน้อยนะครับ ประมาณนะครับหนึ่งนาทีก็ประมาณครึ่งลิตรนะครับอ่าก็ขณะนี้นะครับ ทีมกู้เหตุฉุกเฉินก็ได้รับได้รับเหตุการณ์นะครับ เหล่านั้นแล้วก็เก็บกู้ น้ำมันที่รั่วไหลเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ นำผู้ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม
อ่าผบได้รายงานแล้วนะครับ ก็จะก็จะรับทราบข้อมูลว่านะครับ แล้วก็จะ